ต้องช่วยเรานะครับ ไม่งั้นมันจะมี การเอื้อประโยชน์มีความทับซ้อน การจัดตั้งโรงงานก็ไม่มีคุณภาพ มันเป็นโรงงานซึ่งมีระบบไม่ครบนะฮะพูดง่ายแล้วก็ภาระต่างๆเหล่านั้นมันจะกลับมาสู่รัฐบาลมาสู่ประเทศ ต้องใช้ภาษีต่างๆเข้าไปช่วยเหลือมากมาย ท่านต้องดูแลของท่านเองให้ได้ก่อนนะครับ รัฐบาลก็จะทำในส่วนของรัฐบาลไป ในส่วนของ การพัฒนาบุคลากร ทุกภาคส่วนทางข้าราชการประชาชนเหล่านี้ก็มีความจำเป็นนะครับ วันนี้โลกมันเปลี่ยนแปลงไปเร็วมาก แล้วก็โลกมันแคบลงนะ แล้วก็ภัยคุกคามรูปแบบใหม่มันเข้ามาเร็วมากมาย นะประเทศเราเป็นประเทศที่ เป็นแหล่งทรัพยากรนะครับ แล้วก็เป็นแหล่งที่ รอบๆบ้านมุ่งหวังที่จะเข้ามาหางานทำนะหาเงินกลับประเทศหาเงินกลับไปดูแลครอบครัว เพราะฉะนั้นเราจะต้องพัฒนาบุคลากรของเรานะครับของเราเองเนี่ยทางด้านการศึกษาการเรียนรู้รับรู้ ปรับปรุงและพัฒนาตนเองนะครับ โดยอาจจะดูง่ายๆดูตัวอย่างจากต่างประเทศแล้วกันนะเราไปต่างประเทศก็ก็ไปมา ดูจากทีวีจาก เคเบิลทีวีดูจาก บี บี ซี หรือหนังสือพิมพ์อะไรต่างๆก็แล้วแต่ ผมอยากให้ทุกคนได้ดู นะละครผมไม่ได้ห้ามท่านท่านดูไปนะครับละครท่านชอบท่านดูไปแต่ท่านต้องดูสารคดีเหล่านี้บ้างท่านจะได้เห็นว่า ต่างประเทศที่เขาเจริญแล้วเนี่ยเขาอยู่กันยังไงบ้านเมืองเขาสะอาดยังไงคนมีระเบียบอย่างไร